คำว่าสมาธิไม่หมายว่าจิตหยุด จิตจะหยุดไม่คิดอะไรเลยก็ไม่ใช่คำว่าสมาธิหมายถึงว่าการสมาธิแปลว่าการตั้งใจ คือตั้งใจอยู่จุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะ อันนี้อันดับแรกเราก็ตั้งใจรู้ลมเข้ารู้ลมออก ตั้งใจรู้คำภาวนา ถ้าจิตอยู่แค่นี้ถือว่าจิตเป็นสมาธิ ที่สมาธิเบื้องต้นการฝึกสมาธิตอนต้นจะได้ดีวิเศษจริงๆนะมันไม่ได้ ใช้เหมือนพระอรหันต์ไม่ได้ อันดับแรกเราก็ต้องมีฟุ้งซ่านบ้างในบรบกวนบ้างของธรรมดา ถ้าเราภาวนาไปก็ดีรู้ลมหายใจออกออกก็ดี จิตเริ่มจิตเริ่มฟุ้งซ่าน ถ้ารู้ตัวเราก็ยับยั้ง เริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าว่ามันฟุ้งซ่านจริงๆทนไม่ไหวก็ต้องเลิก อย่าฝืน อย่าฝืนอารมณ์ถ้าฝืนอารมณ์จิตจะมีความกลุ้มมันไม่สามารถจะทำไปปฏิบัติตามใจเราชอบได้ ในเมื่อเราต้องการให้มันหยุดจากอารมณ์อื่น โดยเฉพาะลมหายใจเข้าออกโดยเฉพาะแต่ไว้ก็จะคิดเรื่องทำแทรก ถ้าอย่างนี้ถ้าดึงไม่ไหวก็ให้เลิกไปเลย พักเสียก่อน เอาไว้ทำวันหลังต่อไป